ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพอแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่จิตนะคะ แม่จิตงวดที่ผ่านมานี่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ฝันแบบเก้าผู้เฒ่ามาเขียนให้นะคะ เป็นเลขซี่โตตัดไปตัดมาจะเป็นโตได้แน่ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อันพ่อเวไปเลี้ยงงัวแม่จิตอยู่บ้าน
อืม งัวก็
หนูไปหาพ่อมาว่าหันนะพ่อว่าแม่ถือเลขทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าซื้อได้แต่บนล่างบ่ได้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มันเป็นหยังแม่แม่หนูตั้งกล้องแล้วได้แม่
เออ
มันเป็นหยังแม่คือบ่ได้ซื้อ
ก็บ่เป็นหยังล่ะอันแม่ว่าตั้งใจว่าสิซื้อลอตเตอรี่
อืม
บัดที่นี่ไปหาอัน2421กับ218ผัดบ่มีผัดไปได้แต่ 118ก็เลยทุนตัวมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเออเอาซ้ำนี่ก็หามันออกก็ไทยคือเก่านั่นละก็เลยว่าจังซี่
อืม อืม21เลยบ่ได้ซื้อ
21เขียนไว้ก็บ่ได้เอา
บัดนี้คือได้ยินข่าวว่าถูก36เอามาแต่ไส36
36นั่นเป็นลูกเลขลูกสาวเล่าบอก
โทรมาบอกว่าแม่
แม่นแล้วว่าอีแม่ซื้อเลข83นี่เด้อว่าซั่น ตั้งแต่ต้นเลขออกที่แรกเราเว้า
ค่ะ
บาดนี้แม่ก็ออกมาจากอัน ตลาดก็เลยไปซื้อข้าว ก็เลยมาหาแผงลอตเตอรี่มื้อนั้น วันที่17อ้วนวันที่2เออวันที่2แม่จำได้เลย พัดมีแผงลอตเตอรี่น้อยๆซ้ำนี่แหละตั้งกระจ้ออยู่ก็เลยไปเซ้าเอาถือ38 2ใบ ก็เลยซื้อมากเลย ก็บ่ฝันอีหยังเอามันก็บ่ฝันว่าซั่น บ่แม่นเลขอีหลาบ่แม่นติว่าซั่น
จ้า
ก็บัดนี้บดมือเลขออกมือใกล้สิเลขออกคือมื้ออื่นนี่ล่ะแม่ก็ไปตลาดโศกไปขายผักอีตูเนาะ
จ้า จ้า
แม่ก็เลยว่านาง อันแม่นางคิดอยู่โดนเติบอีที่ว่าเลข83นี่สิเอาหลักร้อยใส่ตัวได้ว่าซั่นบ้า สิเอา600 6ใส่ก็น่าว่าซั่น683ก็เลยไปบอกเขาว่านั่นนี่แหละ นางลง683ให้แม่แน่ละกะ863ก็เลยบอกเขาแบบนี้กรรมจรป่า
ก็เลยซื้อสองตัวนำ
ก็เลยว่าสองตัวก็เอาให้แม่น้ำเด้อ83กับ63นั่นน่ะกลับไปกลับมาล่างบนพร้อมก็เลยว่าจั่งซี้เขาก็เลยเฮ็ดให้ตัวละ30
3663 อื ม
บาทซ้ำกันเบิดเด้อ้ก็เลยว่าจังซี้
โอ คนที่ถือมันก็บ่ยากตัวนี้เนาะ
ก็เลยว่าเออ บ่จากว่าเจ้าของถือเลขดิมานั่งคิดไปคิดมา
อืม
ซื้อเลขบ่มีบินเนาะซื้อเขาขายอันแบบว่าส่งไปทางไลน์จังสิแม่หวยใต้ดินเขาเฮ็ดแบบนี้เดียวนี้
จ้า จ้า บัดนี้ 21บ่ได้ซื้อเลย
21บ่ได้ซื้อเลยบ่ได้เอาเลย
หาลอตเตอรี่บ่ได้ก็บ่เอาเลย
ก็บ่อันนั้นเลยก็บ่ว่า คิดแต่ว่ามันได้แล้ว18เพราะว่ามัน
อืม
ในฝันนั่นเพิ่นเขียนให้ก็มี1มี4มี2มี1มี8
ค่ะ
บาทนี่ก็เลยคับค่ายคับค่า21421นี่แม่ก็เขียนไว้อยู่ดิอยู่ในสมุดแม่ญาติแม่ลืม
ค่ะ
ก็เลยว่าย่ำนั่นคันซื้อบ่ได้สิไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น สาดผัดว่าเอาจ่อย
อืม21มันก็เลขบ่อั้นเนาะน่าจะได้
18 18นั่นก็เอาแต่อัน ลอตเตอรี่
อื
คันแม่นออก
ม
อันใต้ดินแม่ฮอดบ่ได้บัดนี้
อืม
ไปซื้ออัน36ใต้ดินไว้ซื้อๆ36 83มันซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่36บ่ได้ซื้อ
อืม 618บ่ได้ซื้อบ่มันมีอยู่ได้สามตัวท้าย
แม่นบ่ได้ซื้อ
อืม
บ่ได้ซื้อจักอัน618ก็บ่ได้ซื้อ
สรุปว่าถือแต่36แต่ว่าอัน21บ่ได้ซื้อเขาไม่ได้ซื้อถือทั้งบนทั้งล่าง
แม่นถึงบนทั้งล่าง
ความเป็นจริงอ๋อเข้าใจแล้ว งวดนี้ฝันไปแม่
วันนี้แม่ก็ฝันคือเก่านั่นล่ะก็มี คนมาเขียนให้คือเก่านั่นล่ะ
จ้าจ้า
แต่ก็
ฝันแต่มื้อใดแต่ต้องงวดหรือจั่งใด
ต่องวดเลขออกล่ะ
จ้า
แม่ก็ว่า คือฝันจังซี่ว่าซั่นคือฝันคือว่างหันแท้แม่ก็เลยว่าจั่งซี่
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยว่าเอ้า คือมันสิเป็นคือว่างหันบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เขียนให้สี่ตัวคือเก่าดิ เพิ่นก็เขียนว่า
อืม
เพิ่นก็เขียนเป็น อันเป็นเขาเอิ้นอิหยังเป็นปัญหาเนาะ
อืมอืม
แม่ก็รู้จักว่าอันนี้มันต้องแม่นเลขห้าแล้วซั่นแม่ว่า
อืม
บาดนี้ก็เลย ห้า หาหยังวะซั่นแม่ว่า มันก็เป็น คนทางเว้าว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
จ้า
บัดนี้แม่ก็เลยว่าป้านี่เด้เจ็ดมันก็เป็นเจ็ดอยู่นี่เด้แม่ก็เลยว่านั่นนี่ ก็เลยว่า5174 4นี่ชัดเจนกับเจ็ดทางล่าง
อืม
5174แม่ก็เลยว่าแม่นคักๆบัดนี้ซั่น
อืม
คือหากรนั่นเลยเขียนไว้ให้สี่ตัวคือกันแม่ก็เลยว่านั่นนี่
อืม
ก็เลยว่า คือฝันแบบนี้ว่าซั่น มันแม่นบ่เนาะก็เลยคิดอยู่ในใจ ว่าสาธุคันแม่นก็เป็นจังบุญผู้ขานี่เด้อแม่ก็เลยว่านั่นนี่
อืมคือได้ยินข่าวว่าซื้อฮอลอตเตอรี่มาไว้แล้วแม่นบ่แม่
แม่ซื้ออยู่
ซื้อมื้อนี้บ่
มักก็ได้มื้อนี้ล่ะ 17
อืม อ๋อได้17
แต่ว่า74บ่ได้บ่มี
อืมแล้วเพิ่นเขียนให้จั่งซั้นแม่ตีเป็นเลขจับคู่ออกมาได้ตัวใดแน่
แม่จับนะไตแม่คิดเนาะ
จ้า เดี๋ยวเด้อก่อน หยิบโทรศัพท์ก่อน
เตียงก็บ่สุกดอกค่ะ
คิดว่าตัวใด
หนึ่งอันแม่ก็บ่เป็น517
517
แม่ความคิดแม่นั่น
จ้า
บาดที่นี่อันตัวหนึงนั่นคู่หนึงนั่นแม่ก็ว่า174แม่ก็เลยว่านั่นนี่แม่จับใส่กันนะ
อืม จ้า
174แม่ก็เลยว่านั่นนี่หรือ417ก็ได้แม่ก็เลยว่านั่นนี่เลขสามตัวนั่นน่ะ
อืม
แม่ก็เลยคิดว่าไปแบบนั้น
อืม
ขั้นตัดแม่ก็สิตัด17กับ14ความหมายมันนั่น74 นี่แม่บ่ตัด
อืม 17
74ก็ตัดน้ำกันโลดก็ได้74กับ14
14
แม่นแล้วก็หนึ่งก็แล้วก็7 7 4นั่นล่ะแม่ก็เว้าหลงหลาหลงหลัง
74 มี51บ่ มันเป็นเลข4ตัวมันบ่
เลขที่มีสี่ตัว
มัน มี5มี1มี7มี4มันบ่ในฝันเห็น
แม่น
มันก็สิบ่มี51อีกตัวหนึ่งบ่แม่
มีอยู่หาหนึ่งก็เฮาก็ต้องจับแม่นบ่ หาหนึ่ง มันจับไปหลายคู่หลายมันก็หลายแม่ว่าเอาซ้ำนี่ล่ะ
เราส่วนตัวแม่มักตัวใดซื้อไว้ตัวใด
แม่มักตัวนี้
มัก17
แม่น
มักตัวเดียว
แม่นแม่มักตัวเดียว
แต่ว่าวันหันเพิ่นเขียนให้มันมี21
แม่น 24 21อัน4 421เพิ่นเขียนให้นั่นน่ะ54218แม่ก็เลยไปซื้อแต่18วันนี้แม่ก็เน้นแต่ตัวท้ายแบบ74นี่74มันอยู่ท้ายดิอยู่คือกันกับ18
421
74นั่นน่ะ แม่ก็เลยว่าเอาหามันบ่มาแบบนี้
มัน 221ไปซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้หาบ่เห็นก็เห็นแต่118ก็เลยเอา118ว่าสิ 218ก็บ่ได้
อ้าว งวดนี้ เลข ผู้เฒ่าเขียนให้เพิ่นว่าเบิ่งคับคายว่าค่าคือเลข4ตัวเป็นตัดออกมาเป็น517 174นะคะ เราเลข2ตัวแม่แล้วบอกว่าเป็น17 14 74กับ51แต่ว่ามักจริงๆคือมัก อย่าบอกเด้อว่ามัก517บ่แม่
แม่น
ว่าแล้วว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้517บ่
แม่น
นั่น แสดงว่าแม่เห็นตัวนี้ชัดแม่นบ่
แม่น
ตัว 517 นี่ชัดเอาวงให้เลย517เป็นเลขชัดเจนนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก17ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะสลากกินแบ่งซื้อไว้แล้วคือ17นะคะเดี๋ยวใกล้ๆมื้อหนูสิมาถามแม่เด้อว่าแม่ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
ชัดเจนเลย
ฝันว่าได้ทองฝันว่าได้ปูได้ปลาบ่ก็จังจะมาถามนะคะถ้าฝันดีนะก็จังจะซื้อน้ำนะคะ เพิ่นว่าได้หนีเพิ่นมัก517กับ17คล้ายๆว่าเขียนเลข3ตัวมาเลข7กับเลข1ก็เป็นเลขคล้ายๆกันเนาะแม่เนาะ
แม่น มันขับค่าอยู่อันล่างเลข7กับเลข1นั่นล่ะ แม่ก็เลยว่า
ก็เลยมัก 517 517เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่ามักหลายๆตัวนั่นนี่ก็มักแค่17แล้วลูกสาวแม่บ่ทันบอกมันบ่งอน
บ่ท่านบอกบ่ท่านโทรหากัน
บ่ทันโทรมา
ว่าพุ่นละมื้อนี้ลืม มื้ออื่นพุ่นละจังซี่ โทรหาแก
บ่แม่นพ่อเวหยุด2มื้อ3มื้อพุ่นติ มันโทมวันเสาร์อาทิตย์
สองมื้อ
เข้าพรรษา
เราหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันศุกร์เราไปอยู่ หยุดวันเสาร์แล้วก็มาหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้
จ้า
โรงเรียนอ้วนลงอ้วนมันมีชดเชยดอกมันมีตั้งแต่หยุดให้
อ้าวสรุปว่าแม่จิตฝันนะคะฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้เพิ่นว่าเบิ่งไปเบิ่งมามันก็คือเลขหลายตัวแต่ว่ามั่นใจเลข517นะคะเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือ574เบิ่งอย่างหนึ่งคือ517นะคะ
ส่ำนั้นแล้วก็พอ
ตัดได้17 14 74 51นะคะ เลขมันวนไปวนมาอยู่ในนี่นะคะ มีเลข4ตัวนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจ517ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ FC โทรมาให้ไปสัมภาษณ์ได้หน่อย
ติ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่แบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของแม่จิตนะคะ